สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้เจอกันในรูปแบบของ ข่าวสารเกี่ยวกับโครงการเราชนะนะครับสำหรับผู้ที่ ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับใช้วงเงินสิทธิ์เราชนะผ่านบัตรสวัสดิการเท่านั้นนะครับไม่สามารถใช้ผ่านแอปเป๋าตังได้นะครับ แต่ว่าสำหรับ กลุ่มอื่นๆนะครับเราจะเช็คได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามีวิธีเช็คมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับไปที่ www.raochana.com นะครับ แล้วก็ใส่เลขบัตรประชาชนใส่ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็ เช็คสถานะได้ตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือโครงการเสร็จสิ้นไปแล้วแต่ว่านะครับ มีโครงการต่อเนื่องอีกนะครับท่านสามารถเช็คสำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่มต่างๆนะครับอาจรับ ความช่วยเหลือจากโครงการเราชนะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเช็คได้ในเว็บไซต์ของเราชนะได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาฟังข่าวกันต่อนะครับว่ามีความคืบหน้าเป็นไปยังไงบ้างนะครับ เราชนะนะครับ5 เมษายนนะครับเงินสะพัดนะครับทั้งเป๋าตังและบัตรคนจนนะครับบัตรประชาชน 1.9 แสนล้านบาทนะครับกระทรวงการคลังนะครับแถลงความคืบหน้าโครงการเราชนะนะครับ เยียวยาโควิด 7,000 บาทในกลุ่มประชาชนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประชาชนที่มีฐานข้อมูลเที่ยวด้วยกันและคนละครึ่งซึ่งเข้าคุณสมบัติและกลุ่มที่3นะครับลงทะเบียนผ่าน www.raochana.com รวมถึงเราชนะกลุ่ม ต้องการความช่วยเหลือพิเศษนะครับไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับประจำวันที่ 5 เมษายนมีรายละเอียดดังนี้นะครับ1นะครับประชาชนกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ 13.7 ล้านรายนะครับได้มีการใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์เป็นต้นมานะครับจำนวนเงิน 71,691 ล้านบาทนะครับ 2 ประชาชนที่อยู่ในระบบฐานข้อมูลของแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ในโครงการเราเที่ยวด้วยกันและคนละครึ่งนะครับและกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนเว็บไซต์ผ่านเราชนะ .com ที่ผ่านมาคัดกรองคุณสมบัติเบื้องต้นและยืนยันการใช้สิทธิ์ร่วมโครงการนะครับแล้วประมาณ 16.8 ล้านคนนะครับและมีการใช้จ่ายวงเงินสะสมทั้งสิ้นถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับเป็นต้นมาทั้งหมดนะครับ 107,178 ล้านบาทนะครับและ3นะครับประชาชนกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติแล้วนะครับจำนวน 2 ล้านคนมียอดใช้จ่ายวงเงินนะครับสิทธิสะสมตั้งแต่วันที่ 5 มีนานะครับเป็นต้นมา 1,619 ล้านบาทนะครับทำให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการแล้วรวมทั้งสิ้นจำนวน 32.5 ล้านคนนะครับคิดเป็นมูลค่าการใช้จ่ายหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทยแล้วกว่า 190,488 ล้านบาทซึ่งเป็นการใช้จ่ายผ่านผู้ประกอบการร้านธงฟ้าและสินค้าราคาประหยัดนะครับพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตุงนะครับร้านค้าคนละครึ่งที่ตกลงยินยอมเข้าร่วมโครงการนะครับรวมถึงผู้ประกอบการร้านค้าและผู้ให้บริการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้นมากกว่า 1.3 ล้านกิจการนะครับสำหรับการเช็คนะครับ ก็ดูตามภาพได้เลยนะครับก่อนอื่นนะครับเข้าเว็บไซต์เราชนะ .com นะครับแล้วก็ใส่เลขบัตรประชาชนนะครับ13 หลัก แล้วก็ใส่ชื่อภาษาไทยนามสกุลนะครับวันเดือนปีเกิดนะครับตามนี้แล้วก็กดตรวจสอบสถานะก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผู้ที่ได้รับแล้วจะมีข้อความด้านหลังว่าได้รับนะครับสำหรับคนที่ยังได้รับไม่ครบหรือว่าอยู่ในโครงการต่อๆมานะครับ ก็สามารถเช็คได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูนะครับตามนี้นะครับหลังจากใส่รายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดตรวจสอบนะครับก็จะได้ แบบนี้ขึ้นมานะครับเขาก็จะบอกว่าเริ่มรับตั้งแต่วันที่ 5 มีนานะครับ12 19 26 แล้วก็วันที่ 9 เมษายนนะครับที่จะถึงนี้นะครับก็คือยอดนี้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เช็คนะครับก็สามารถเช็คได้ที่ www.raochana.com นะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารมาแจ้งคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับก่อนจากการอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆที่นี่ก่อนใครสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ